สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน กลับมาพบกับไกอีกแล้วนะครับ ในช่องของ Guide Style นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับไกก็จะกลับมาพร้อมกับการรีวิวของเล่นอีกแล้ว และสิ่งที่ไกจะมารีวิวในวันนี้ก็คือแต่แนนนี่นะครับ ก็ถ้าทุกคนเห็นจากปกคลิปแล้วนะครับ ทุกคนก็จะรู้ว่านี่มันคืออะไรนะครับ ก็ก็จะขออธิบายตรงนี้นะครับว่าไกเนี่ยไม่เคยเล่น Buddyfight มาก่อนเลยนะครับ และก็นี่เป็นชุดแรกที่ไกซื้อเลยนะครับ ก็คือ Buddyfight นะ CONAN The Series นะครับ ก็ Buddyfight ตัวนี้นะครับเป็น Buddyfight ที่ collab นะครับ ระหว่าง Buddyfight เนี่ยกับยอดนักสืบจิ๋ว CONAN นะครับ ก็จะบอกว่ามันพิเศษและก็ Exclusive มากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่ไกซื้อ Buddyfight มานะครับ เพราะว่ามันมา collab กับ CONAN นี่แหละ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ไกก็จะมารีวิวว่าในกล่องนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ซึ่งตามจริงเนี่ยที่เขา collab กับ CONAN นะครับ มันจะมีกล่องนึงนะเป็นกล่องของเฉพาะของชายชุดดำเลยนะครับ เดี๋ยวแกก็จะขึ้นไว้ให้ทางด้านนี้นะครับ ก็ตามจริงเนี่ยมันลงขายที่เซเว่นด้วยนะครับ แต่ว่าแกไม่มั่นใจราคาเนาะ แต่ว่าถ้าลงขายในทางร้านของการ์ดเนี่ยเขาก็จะขายในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ก็อันนี้นะครับไกซื้อจากร้าน Future Center ที่ภูเก็ตนะครับ ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ร้านการ์ดก็จะราคามาตรฐานตามนี้เนาะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ let's go นี่นะครับพอแกะออกมาเขาก็จะให้เป็นแผ่นนะครับ เป็นแผ่นรองเล่นเนาะ ก็จะมีขนาดประมาณนี้ นี่ใหญ่กว่ากล้องอีกนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ จะบอกว่าเจ้านี่เป็น ที ดี นะครับ ก็คือเป็นชุดซื้อหนึ่งกล่องเล่นได้เลยนะครับ นี่นะครับก็แกะมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นการ์ดข้างในแบบคร่าวๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ นี่การ์ดสุ่มหลังกล่องนะครับ ก็จะมีหลายแบบเลยนะ แต่ว่าไกเนี่ยได้เอโดงาวะ CONAN นั่นเองนะครับ ก็เป็น full art เนาะ ก็แบบว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่าน skill ของการ์ดกันนะครับ อันนี้นะครับเป็น character size หนึ่งนะครับ ก็พลังโจมตี ห้าพัน พลังป้องกัน หนึ่งพัน นะครับ มีสอง critical เนาะ เอโดงาวะ CONAN วงเล็บหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นร่างที่หนึ่งเนาะ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามใน Final Phase ของเราจนจบ turn นี้ การ์ดนี้สามารถโจมตีได้ใน Final Phase จากนั้นประกาศประเภทของการ์ดหนึ่งประเภท จากนั้นดูการ์ดบนมือของคู่แข่งทั้งหมด หากบนมือของคู่แข่งมีการ์ดประเภทที่เราประกาศไว้ นำการ์ดจากช่อง gauge คู่แข่งหนึ่งใบลงช่อง drop และสร้างความเสียหายให้ใส่พลังชีวิตคู่แข่งหนึ่งหน่วย โอ้โห ถือว่าทำลาย gauge แล้วก็ยังทำลายพลังชีวิตอีกหนึ่งหน่วยนะครับ ถ้าเราทายถูกเนาะ แล้วเราก็จะได้ดูการ์ดบนมือของอีกฝ่ายด้วยนะครับ คือแบบว่าได้เปรียบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถโจมตีได้ภายใน Final Phase ของเราด้วยเนาะ โหดมากๆ แล้วก็เขาบอกอีกนะครับว่าประเภทการ์ดก็คือ Character Event Item Special นะครับ ก็คือ Character เนี่ยก็จะเปรียบเหมือน monster ธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็ Event นะครับก็จะเปรียบเหมือนการ์ดเวทมนต์นะครับ แล้วก็ item ก็จะเปรียบเหมือน item ที่สวมใส่นั่นแหละ แล้วก็ Special ก็จะเป็นการ์ดไม้ตายนั่นเองนะครับผม อันนี้คือให้มาทั้งหมด สี่ ห้า ใบนะครับ ก็คือถ้ารวมกับของที่แกได้ก็คือ หก ใบนะ เออ ฟอยล์หนึ่งใบไม่ฟอยล์สี่ใบเลยนะครับผม ต่อไปนะครับเป็น character size หนึ่งไฮบาระไอนะครับ ก็จะเป็นขบวนการนักสืบเยาวชนเนาะ การ support จากเด็กสาวนะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม เราสามารถทิ้งการ์ดลงบนมือหนึ่งใบ เพื่อให้เราได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย จากนั้นหากบนสนามเรามี character ที่มีคำว่านักสืบ ในคุณลักษณะใบอื่นอยู่ เราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ เราสามารถใช้การ support จากเด็กสาวได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn โอ้โห คือบอกว่าได้พลังชีวิตเพิ่มแล้วก็แบบว่า ได้จั่วการ์ดด้วยนะครับ ก็คือแบบดีมากๆเลยครับ อันนี้คือให้มาทั้งหมด สอง ใบนะครับ ต่อไปนะครับเป็น character size ศูนย์เนาะโยชิดะอายุมินะครับ ก็ character ที่มีคำว่านักสืบในคุณลักษณะใบอื่นบนสนามเราทุกใบได้รับ power บวก สองพัน อันนี้ก็หนึ่ง critical โจมตี สองพัน ป้องกัน หนึ่งพัน นะครับ อันนี้ก็ให้มาทั้งหมด สี่ ใบเลยนะครับผม อันนี้ลืมให้ดูของไฮบาระนะครับ ก็พลังโจมตี สามพัน defense หนึ่งพัน พลังป้องกัน หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็หนึ่ง critical เนาะ โคจิมะเกนตะ size หนึ่ง character นะครับ ก็มี skill Effect Move นะครับ ก็เมื่อเริ่มต้น Attack Phase สามารถนำการ์ดนี้ย้ายไปยังโซน monster ช่องอื่นที่ยังว่างอยู่บนสนามเราได้นะครับ ก็คือก็คือ move นั่นแหละเออ พลังโจมตี หกพัน พลังป้องกัน สามพัน นะครับ แล้วก็สอง critical เนาะ อันนี้ให้มาทั้งหมด สองใบซึบุระยะมิซึฮิโกะ อันนี้ character size หนึ่งนะครับ พลังโจมตีเนี่ย ห้าพัน defense สองพัน แล้วก็มีสอง critical นะครับ ก็คือไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับ ก็ให้มาทั้งหมด สองใบ ต่อไปนะครับ เป็นนางเอกของเรื่องนั่นเองนะครับ โมริรันนะครับ character size หนึ่งเนาะ พลังโจมตีเนี่ย สี่พัน ใช่หรือเปล่า defense สองพัน แล้วก็มีหนึ่ง critical นะครับ ก็ skill ของมันนะครับ ก็จะก็คือ กำลังใจจากเพื่อนสมัยเด็กนะครับ เมื่อ CONAN หรือคุโดชินิจิเข้าสู่สนามเรานำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge เรา เราได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย และเราจั่วการ์ดได้หนึ่งใบ เราใช้ความสามารถของกำลังใจจากเพื่อนสมัยเด็กได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn CONAN และคุโดชินิจิบนสนามเราได้รับ power บวกอีก ห้าพัน โอ้โห บวก power กันรัวๆแล้วก็ได้จั่วการ์ดอีกต่างหากนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มพลังชีวิตอีกหนึ่งหน่วยด้วย และเขาก็ยังมี skill penetrate อีกนะ penetrate ก็คืออะไร penetrate คือการที่เราโจมตีใส่ monster ตัวตรงกลางได้นะครับ แล้วก็เราจะทำลายพลังชีวิตของคู่แข่งได้นะครับเออประมาณนี้เนาะ นี่ให้มาทั้งหมด สอง ใบเลยนะครับ ตามจริงอะถึงแม้ไกด์จะไม่เคยเล่น Buddyfight นะครับ ไกด์ก็ทำการบ้านมาแล้วนะครับว่า Penetrate คืออะไร Move คืออะไรนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับเป็น character size สองนะครับ ก็เป็นคุโดชินิจิก็จะเป็นพระเอกของเรื่องนะครับ ก็พลังโจมตีเนี่ย แปดพัน พลังป้องกัน สามพัน แล้วก็มีสอง critical นะครับ Call Cost นำ CONAN มาสามเราไม่เกิน หนึ่ง ใบกลับขึ้นมือและจ่าย หนึ่ง gauge โอ้โห ได้ CONAN กลับขึ้นมืออีกแล้วนะครับ ก็คือ ก็คือพอ final พอเราได้ Final Phase นะครับ เราสามารถ call CONAN แล้วมันโจมตีต่อได้นะครับ ก็คือดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ skill ของมันอีกอย่างนึงนะครับ ก็คือเมื่อเริ่มต้น Final Phase ของเรา เราสามารถนำการ์ด นี้บนสนามเรากลับขึ้นมือเรา เพื่อ call CONAN จากบนมือเราไม่เกินหนึ่งใบ โดยจ่ายค่า call cost โอ้โห โกงไปไหมนะครับ ก็คือเรามีแล้วก็มี double attack ด้วยนะ ก็คือแบบว่า ตัวนี้ตีเสร็จใช่ไหม พอ final ประกาศ final phase ปุ๊บ ใช้งาน skill ของมันเอาตัวนี้กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ call CONAN กลับมาใหม่ได้ก็คือแบบดีมากๆเลยนะครับ ถ้าไกด์พูดอะไรผิดแกขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการรีวิว Buddyfight ครั้งแรกเลยนะครับ ผมก็ให้มา สองใบเลย ต่อไปนะครับอากาสะฮิโรชินะครับ character เป็นไซส์หนึ่งนะครับ ก็มีพลังป้องป้องกัน สองพัน พลังโจมตี สี่พัน มีหนึ่ง critical นะครับ มี call cost คือจ่าย หนึ่ง gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำ character ที่มีคำว่าขบวนการนักสืบเยาวชนในคุณลักษณะจากช่อง drop เราไม่เกิน หนึ่ง ใบกลับขึ้นมือเรา แล้วก็ได้มี skill move ด้วยนะครับ ก็คือ เราต้องการเอาตัวไหนขึ้นมือ เราก็สามารถเอาตัวนั้นขึ้นมือได้เลยนะครับ ก็เหมือนกับ CONAN นะครับ ก็คือ CONAN เนี่ยจะมีขบวนการนักสืบเยาวชนนะครับในคุณลักษณะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดรอากาสะเมื่อการนี้เมื่อดรอากาสะเข้าสู่สนามใช่ไหมครับ เราก็สามารถใช้งาน skill ของดรอากาสะได้ทำให้ CONAN ของเราเนี่ยกลับขึ้นมือเราได้นะครับ ก็คือมันเป็นแผนการที่สลับการ์ดบนมือแล้วก็เพิ่มการ์ดบนมือได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็ unit นี้นะครับ ให้มาทั้งหมด สอง ใบเลย โอ้ยขอโทษมันต้อง monster นี่เนาะเอ้ย character สิขอโทษ ให้มาทั้งหมด สอง ใบนะครับ ต่อไปนะครับเป็น character size สามนะครับ พลังโจมตีเนี่ยหนึ่งหมื่นเลยนะครับ แล้วก็พลังป้องกันเนี่ยหกพันมีสาม critical นะครับ โมริโคโกโร่ เป็นพ่อของโมริรันนะครับ แล้วก็ call cost นำการ์ดจากช่อง drop เรา สอง ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และจ่าย สอง gauge นะครับ ก็มี skill penetrate นะครับ ก็เมื่อโจมตีใส่ monster อีกฝ่ายได้นะครับ เราก็จะทำ damage ใส่อีกฝ่ายได้เหมือนกัน แล้วก็มี move แล้วก็มี soul guard นะครับ ก็คือถ้าโดนโจมตีนะครับ เราก็สามารถสามารถถอด soul เพื่อให้ unit นี้นะครับ อยู่บนช่องได้นะครับ อยู่บนช่องนั้นต่อไปได้นะครับ ก็คือ ดีมากๆเลยนะครับผม ประมาณนี้ ให้มาทั้งหมด สี่ ต่อไปนะครับเป็น character size หนึ่งเอโดงาวะ CONAN ร่างสองนะครับ ก็คือพลังโจมตีเนี่ย สี่พัน มีหนึ่ง critical แล้วก็พลังป้องกันเนี่ย สองพัน นะครับผม skill ของเขานะครับก็คือกลับคืนร่างเดิม เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม เราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือของเราได้หนึ่งใบ เมื่อเพื่อค้นหาคุโดชินิจิจากกองการ์ดเราไม่เกินหนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือเราและสลับกองการ์ดเรา และนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge โอ้โห ได้เพิ่มการ์ดในมือแล้วก็ยังได้เอาการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge ด้วยนะครับ ก็คือเพิ่ม gauge เพิ่มมือคือดีมากๆเลย แล้วก็ เราสามารถใช้กลับคืนร่างเดิมเนี่ยได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะครับ ก็คือ เก่งมาก อันนี้คือให้มา สอง ใบนะครับ ต่อไปนะครับคุโดชินิจิร่างสองนะครับ ก็พลังโจมตีนะครับ หกพัน พลังป้องกัน สามพัน แล้วก็มีสอง critical นะครับ เป็น character size สองนะครับ มี call cost ด้วยนะครับ คือจ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ soul การ์ดนี้ เมื่อการ์ดนี้ link attack กับรัน การ์ดนี้ได้รับ critical บวกสองจนจบการต่อสู้ โอ้โห มี skill soulguard นะครับ แล้วก็มี penetrate ด้วยคือดีมากๆ ดีจริงๆ คุโรชิจิให้มาทั้งหมด สอง ใบเลยนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นอีเวนต์เนาะ นาฬิกายิงเข็มยาสลบนะครับ ก็จ่ายหนึ่ง gauge ทำลาย character บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ หากบนสนามเรามีโคโกโร่อยู่ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบแทน คือ เมื่อเราร่ายการ์ดนี้มาเป็นเคาน์เตอร์ใช่ไหมครับ ก็คือถ้าเราร่ายการ์ดนี้เนี่ยเราสามารถทำลาย character บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ ก็คือทำลาย monster หนึ่งใบของคู่แข่งนั่นแหละ แล้วก็หากบนสนามเรามีโคโกโร่อยู่เนี่ยทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบแทน คือจะทำลายอะไรก็ได้นะครับ จะทำลายเวทมนต์ติดตั้ง หรือจะทำลายอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อ การที่ไกด์ได้แบบว่าไปลองหาข้อมูลมาดูนะครับ ก็ถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็อันนี้ให้มาทั้งหมด สี่ ใบ ต่อไปนะครับเป็นอีเวนต์อีกแล้ว เป็นการ์ดเวทมนต์อีกแล้วนะครับ นั่นก็คือเข็มกลัดขบวนการนักสืบเยาวชน อันนี้นะครับก็มีค่า call cost ด้วยนะครับ จ่ายหนึ่ง gauge และทิ้งการ์ดบนมือของเราหนึ่งใบ จากนั้นค้นหา character ที่มีคำว่าขบวนการนักสืบเยาวชนในคุณลักษณะจากกองการ์ดเราไม่เกินสองใบขึ้นมือ เราสามารถร่ายเข็มกลัดนักสืบเยาวชนได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยพอร่ายนะครับเราสามารถหา CONAN ได้นะครับผมนี่ประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็เป็นการ์ดเวทมนต์อีกแล้วนะครับ ก็คือเป็นอีเวนต์เนาะสายรัดกางเกงยืดหดได้นะครับ รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งเท่านั้น เคาน์เตอร์ ยกเลิกการโจมตี จากนั้นหากบนสนามเรามี character ที่มีคำว่านักสืบในคุณลักษณะ สอง ใบหรือมากกว่า นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ก็เพิ่ม gauge นะครับ ก็คือ ยกเลิกการโจมตีแล้วก็เพิ่ม gauge ได้อีกด้วยนะครับ คือมันดีกับฝั่งเรามากๆเลยนะครับ ให้มาทั้งหมด สี่ ใบเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ สารท้าจากจอมโจรคิด อันนี้ก็เป็นอีเวนต์นะครับ เป็นเวทมนต์เนาะนำการ์ดจากช่อง gauge คู่แข่งหนึ่งใบลงช่อง drop เพื่อนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดของเราเข้าสู่ช่อง gauge และเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย จากนั้นถ้าการ์ดในช่อง gauge ของคู่แข่งมีการ์ดสองใบหรือน้อยกว่า เราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ เราสามารถร่ายสารท้าจากจอมโจรคิดได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้น โอ้โห นำการ์ดหนึ่งใบจากช่อง gauge คู่แข่งลง drop แล้วเราได้พลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยมี gauge สองมี gauge แค่สองใบหรือน้อยกว่าเนี่ย เราได้จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบคือมันดีมากๆเลยนะครับ ก็คือ ตัดทอนพลังของอีกฝ่ายได้เลยนะครับผม อันนี้นะครับก็คือคู่หูเพื่อนสมัยเด็กนะครับ เอาจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่เพื่อนแล้วหรือเปล่า ก็ลองไปดูใน The Movie ล่าสุดดูนะครับผมก็ ทุกคนจะได้รับคำตอบนะครับ ก็รายการนี้ได้เมื่อ character บนสนามเรากำลังต่อสู้อยู่เท่านั้น เคาน์เตอร์เลือก character บนสนามเราหนึ่งใบ ที่กำลังต่อสู้อยู่ การนั้นได้รับ power บวก สี่พัน และ defense บวก สี่พัน จนจบการต่อสู้ หากการที่เลือกนั้นคือชินจิหรือรัน เราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้เนี่ยให้มาทั้งหมด สอง ใบ อันนี้รองเท้าเสริมพลังเตะนะครับ ก็เป็น item นะครับ ก็คือสวมใส่เนาะ พลังโจมตี ห้าพัน นะครับ มีหนึ่ง critical ให้มาทั้งหมด สาม ใบนะครับ เอ้ย สี่ ใบขอโทษ skill ของมันนะครับ ก็คือ call cost จ่ายหนึ่ง gauge CONAN บนสนามเราได้รับ power สามพัน และ defense บวก สามพัน เราสามารถสั่งโจมตีได้แม้เราจะมี character ในช่องกลางนะครับ แล้วก็เมื่อ CONAN บนสนามเราจะต้องออกจากสนามด้วยการด้วยการ์ดของคู่แข่งเนี่ย เราสามารถนำการ์ดนี้บนสนามเราลงช่อง drop เพื่อให้การ์ดนั้นยังคงอยู่บนสนามเราได้นะครับ ก็คือเสียสละเพื่อ CONAN นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้สี่ใบต่อไปมาถึงการ์ดประเภทสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือ Special นั่นเอง ก็จะเป็นการ์ดประเภทท่าไม้ตายนะครับ ก็อันนี้เนี่ยครับให้มาทั้งหมด สี่ ใบเลยนะครับผม มาดู skill กัน ลูกเตะที่เสริมพลังแล้วนะครับ ก็อันนี้เนี่ยมี skill ดังนี้นะครับ call cost จ่าย สี่ gauge ได้การนี้ได้เมื่อบนสนามเรามี CONAN อยู่เท่านั้น สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง สาม หน่วย และความเสียหายนี้ไม่สามารถลดลงได้ หากเราสวมใส่รองเท้าเสริมพลังเตะเนี่ยอยู่สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง ห้า หน่วย และความเสียหายนี้ไม่สามารถลดลงได้นะครับ อ๋อ คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่ใส่รองเท้าเสริมพลังเตะนะครับ จะทำลายพลังชีวิตคู่แข่งได้แค่ สาม หน่วย แต่ว่าถ้าเราใส่รองเท้าเสริมพลังเตะเนี่ย มันจะทำลายพลังชีวิตคู่แข่งได้ ห้า หน่วยเลยนะครับ ก็จะเอามาแทนใน สาม หน่วยนั้นเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ให้มาทั้งหมด สี่ ใบ อันนี้เป็น flag นะครับ ก็คือยอดนักสืบจิ๋ว CONAN เป็น flag นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ CONAN The Series นะครับ แล้วเราสามารถใช้การ์ดของยอดนักสืบจิ๋ว CONAN ได้นะครับ ก็คือดีมากๆเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เย้ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของไกด์ในวันนี้นะครับ ก็เป็นการรีวิว Buddyfight ครั้งแรกของไกด์เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไกด์ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อเสนอแนะหรืออยากให้ไกด์ทำคลิปอะไร หรือว่าจะติจะชมในการรีวิวครั้งนี้นะครับ ก็สามารถติชมมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ไกด์จะปล่อยคลิปนี้ให้เร็วที่สุดเนาะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปซื้อเล่นทันกันนะครับผม นี่สวยงามมากๆเลย ก็สำหรับวันนี้ไกด์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบาย กลับมาเจอกันใหม่นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย